พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หมานเด้อ เบิ่งผลงานมื้อนี้โลดพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย
มาเบิ่งเลยพี่น้อง บ๊ายบาย พี่น้อง เนี่ยมันดอก แยกกันย่าง
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
จ้าพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมเด้อ ต้นตะลุยกับสาวจันแรมนะครับนะ ก็มื้อนี้สิได้พามาลุยป่าอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มาหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดแดงเด้อพี่น้อง เบิ่งมามื้อนี้มาเบิ่งเห็ดแดงกับเห็ดข้าวไคครับ คิดว่ามันสิออกหลายอยู่พี่น้อง กับมื้อนี้ก็คนบ่มาพอดีเด้อพี่น้อง ก็สิเป็นจังใดก็ไปลุย ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ไปลุยกันเลย ไป
ครับพี่น้องเอ้ย
ทางขึ้นป่าจ้า
ไปพี่น้องนี่
พอแล้วจ้า จุ่มหนึ่ง นี่บานหนึ่งพี่น้อง นี่ ทางขึ้นป่าเห็ด จุ่ม โอ้ย แหกมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีกแล้ว บ่ซั้นเดี๋ยวใส่ตาอยู่ บ่มี เห็นไหม งามงามคัก นี่ โอ้ย เห็ดข้าวไคอีกแล้วจ้า โอ้ย ดอกนี้งามคัก เอ้า พุ้นน่ะพี่น้อง งามคัก มาจ้าพี่น้อง พ้อเห็ดแดงแล้ว เห็ดแดงมาแล้วจ้า โอ้ย จุ่มใหญ่คัก นี่พี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ มื้อนี้คือจั่งสิหมานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คนก็บ่มีเด้ มามื้อนี้ก็ได้
มาผู้แรก <laughs> มาผู้แรกเด้อจ้ามื้อนี้ คนแรก อ้าว เห็นอีกดอกหนึ่ง พี่น้อง อยู่ในกกไม้ เห็นอยู่กกไม้ ขาวใหญ่ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งขาเนี่ย <laughs> ดอกบ่ค่อยงามเนาะดอก พี่น้อง อันนี้ เอาเบิ่งจุ่มนี่ โอ้ย สองจุ่ม น้องเอ้ย งามคัก พุ้นน่ะ สวยที่สุด เนาะ แน่นดีคัก อันนี้เป็นวันของเรา มาเบิ่ง มาเบิ่ง อุ้ย งามคัก น่ะ ว้าย พี่น่ะ น้อง พี่ นี่นะ เฮ้ย
เริ่มบานแล้วเนาะ
บานแล้ว โอ้ มีไผเห็น หมวกไงนี่ ดกเลย โอ้ ขาแม่พี่น้องแม่ โอ้ แข็ง
เห็นเป็นจุ่มสีงามอยู่เนาะ
เห็นเป็นจุ่มเนาะพี่น้อง โอ้ นี่ขายาว หมดเจาะ คือสิหวานเนาะ มดก็มากินคือกันพี่น้อง แย่งมดกิน ขาอยากแมงอยู่
เฒ่าเติบ
สาขาถิ่ม เอาแต่ดอกมันเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ขายาว บานเบิดอะโลด
มันคนเห็น
ผู้ใดเห็น ดอกใหญ่ โอ้ อันนี้แม่นหยังล่ะนี่ คือแตกค่ะ
เกิดอยู่ในป่าหญ้า หญ้าหัด
โอ้ หญ้า โอ้ เบิ่งขาเด้อพี่น้อง บูหญ้าเกิด
แตก
ไป ไป เอาแล้ว พี่น้อง ป๊าดโธ่ มาเบิ่งซอยแน่ นี่แน่
จูมบักใหญ่
โอ้
อ๋อ แต่จูมงาม
ป๊าด งามคักงามเนี่ย โอ้ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ้ สีงามอะ
งามคัก
มีดอกเดียวนะ
ดอกเดียว มาพี่น้อง เก็บเห็ดแดงจ้า มื้อนี้หมานเห็ดแดงพี่น้อง ขายาวอีกแล้ว งาม นี่จูมนี่ ไป มา อันนี้ทรงแบบเลือดเฒ่าเลยนะ จ้ะ เบิ่งอันนี้ อยู่ห้องน้ำ อะไรนี่ อันนี้คืออะไร <laughs> ขาคือยาวแท้
จูมเดียว
เนี่ยพี่น้อง นี่ขาบักยาวหนึ่ง
จูมเดียวพอละ หมู่บ่มีเลยตัวนี้ สายเดียวอีกแล้ว
อ่ะ ดอกเดียว พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ มันไหลพาดกัน นั่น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  งามคัก
มีแต่จุ่ม
มีแต่จุ่ม น่ะ อันนี้มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้
พอดีคักๆ มื้อนี้
พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ย บายบาย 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 บายบาย
โอ้ย
คุณน่ะ คุณน่ะ โอ้ย หายเมื่อยเลย หายเมื่อยเลย อันนี้มันอหย่างมันเนี่ย สู้มันเหรอ
บ่ บ่แม่นเด้ มันบ่งามซื่อ <laughs> บ่แม่นสู้มันแน่
โอ้ย เมื่อย สมกับย่างเมื่อยอยู่ดอก โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย อันนี้กองกันเอเล่เลยนี่ นะ ยังอ่อนๆ เด้อพี่น้อง เนี่ย
ใหญ่จริงๆ
โอ้ย นี่เอาโลด
นี่ออกหมู่แทน
โอ้ มาหันหมู่อันลามเนาะ อันนี้กองกันเลยหมู่นี่ เลี้ยงกันเลย งามค่ะพี่น้อง โอ้ นี่ซ้อนกัน เอา อุ้ย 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 เก็บเห็ดปีนี้กำลังถอนค่ะพี่น้องเอ้ย ไป
มางามครับพี่น้องเอ้ย
นี่กระจุ่มมันเด้อพี่น้อง น้อง
พี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาแต่ไสวะคุณ ไปเก็บ
แยกกันย่าง ก็เลยไปพ้อเห็ดน่าจะแยกกันย่าง มาเบิ่งหมู่นี่ มาที่นี่ พี่น้องเอ้ย ลาวลงไปฮอดทางลุ่มพุ้นเด้อ
โอ้ ลามลงไปทางพุ้นพี่น้อง บ่ฮอดตั้ง
หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง
หมู่บักใหญ่พี่น้อง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง บ่มีไผมา เบิดป่ามีสองคน
คนก็สิว่าเห็ดบ่ออก
เขาเจ้าก็สิว่าเห็ดบ่ออก
เห็ดมันสิวายไปแล้วสิได้บ่คนว่า
หมานค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอามีดใหญ่บ่ มีดสิงัดขึ้นบ่ล่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ กำลังโผล่ขึ้นพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นจากดินนะจ๊ะ เบิ่งแหน่ แข็งดีดีเป็นจีอยู่
เป็นจี
วันนี้เป็นวันของเรา พี่น้องเบิ่ง เหยียบ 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 นี่
โอ้
โอ้ย งาม
แดงจึ่งครึ่งพี่น้อง
เอ้า ขาหัก บ่หักหลายดอก หักน้อยเดียว
จิ้มบ่ขึ้น
พี่น้อง
สวย
อันนี้เห็นแม่นบ่ บักหิน
นี่ นั่นพี่น้อง
ป๊าด นี่คือหมานแท้ หมานหมาน มื้อนี้พี่น้อง เกิดอยู่หินเนาะ หมู่นี่เกิดอยู่หิน
ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง ถ้าเกิดอยู่หิน สอง
เมื่อยปานใดก็มาเด้พี่น้อง อ๋อ ขายาว อ่ะ
ดอกงามๆ พี่น้อง
โอ้ย ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง โอ้ งามว่ะ อ่าน บ่แม่นเขาเจ้าไปดำนาเบิดบ่พี่น้อง
เก็บหมากลำไย
ไปเก็บหมากลำไยบ่ ทางนี้ลำไยหลายเด้อจ้ะ ทางเหนือลำไยหลาย ดอกนี้คือเหี่ยวแท้ เอาไม่ ปาด เก็บเองสะออนเอง
เห็ดแดง
สะออนนำแน่พี่น้องมื้อนี้
ดอกบักงามเลยพี่น้อง
ดอกงามๆ พี่น้อง
จุ่มๆ อย่างเดียว
มื้อนี้เป็นวันของเรา เราต้องชัยโยเด้อพี่น้อง พุ้น
เฮ้ย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย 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 นี่บ่ ใส่ใบไม้นี่ เต็มตาบัดนี้ละ เอ้า เคลียร์หักครับ ยังหักบ่ลึก ขี้ดินบ่ค่อยเกาะ
เคลียร์เบิ่งกันนะ
เคลียร์แล้ว
นี่บ่
นี่เลย
ดอกหนึ่ง
โอ้ หากเพิ่นยาวตัว
ขายาวอยู่เด้
ขายาวตัวพี่น้อง อ๋อ มันเกิดนำบักหินเนาะ เพิ่นน่ะ ขาเพิ่น นี่ เบิ่งนี่บานเพอเวอร์
สาวคนงามเห็นอีหยังเนาะ
เบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งมาเบิ่ง
เห็ดแดงบานใหญ่
บาน บาน นี่นะคะจ้า เขาเอิ้นว่าบานเพอเวอร์ นะ
ว้า คือบานใหญ่
โอ้ ใหญ่ค่ะพี่น้อง ยังอ่อนๆ เด้อพี่น้อง ทางหลังนี่
บ่เฒ่าปานใด
บ่เฒ่าเนาะ โอ้ ขายังแน่นดีอยู่ พี่น้อง อันนึง อันนี้แฮงคัก
<laughs> อันนี้บานจังใด สูตรใดบุนี่
โอ้ โอ้ ดูดู <laughs> อะไรนี่
ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หมานเด้อ เบิ่งผลงานมื้อนี้โลดพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย เห็ดแดงพุ้นนะ
เต็มตา
เต็มตาเด้อพี่น้องนี่พุ้นนะ เอ้ย เห็ดมื้อนี้หมานครับพี่น้อง มื้อนี้พุ้นนะ
เอิ้งนี่ อีหลังนี่
จูมมือมีแต่จูมงามๆ ครับ บานก็บ่เฒ่าปานใดเด้อพี่น้อง นี่ ไป ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องเซาซะก่อนเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนี่ มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
ล้นตา
เต็มตาล้นตาไปพุ้นละพี่น้อง
บ่อ้อมดอยดอก
มื้อนี้คนบ่มาเด้อพี่น้อง คนบ่หลายครับพี่น้อง เบิดดอยนี่ก็มาสองคนนี่แหละ กับสาวจันแรมนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ดูได้หลายเด้อพี่น้อง เห็ด มีทั้งเห็ดแดง เห็ดเขาไข่พร้อม เพิ่นน่ะเบิ่งผลงานเด้อพี่น้อง นี่ เต็มตาพี่น้อง ล้นตาเต็มตาไปพุ้นละ
งามบ่พี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ก็ ผมต้นตะลุยก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจ ให้ต้นตะลุยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปโดนๆ จังใดก็ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อได้ให้ต้นตะลุยนี่ได้ทำคลิปใหม่ๆ ได้อยู่นำกันไปโดนๆ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จ้า